สวัสดีค่ะ วันนี้แอนก็จะมาทำหน้าที่ช่างกลึงต่อเลยนะคะ วันนี้ก็จะมากลึงในส่วนของกระบอกลูกปืนต่อเลยนะคะ กระบอกลูกปืนตัวนี้เป็นกระบอกลูกปืนในส่วนประกอบของแท่นเครื่องวิทน้ำนะคะ ในส่วนของแท่นเครื่องวิทน้ำดุมล้อทางโรงงานของเราก็ผลิตเองนะคะ ดุมล้อของแท่นเครื่องวิทน้ำของเราเป็นดุมล้อแบบขนาด 4 รูนะคะ ใช้กับล้อรถยนต์ขอบ 15 ค่ะ แต่ถ้าใครมีล้อรถยนต์อยู่แล้วต้องการใส่ล้อรถยนต์ของตัวเอง ก็สามารถแจ้งกับทางโรงงานเรามาได้เลยนะคะ เราสามารถกลึงให้ได้ตามที่ต้องการค่ะ
เธอไปแล้วเลยฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า จู่ๆใจก็เพลอมันลืมมาพูดชื่อเธอก็มันอยากเจอคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พักที่รักเธอหมดใจให้ทำเช่นไร โอ้โอ้ ท้อใจก็ไม่ทันแล้ว